โจวานนี่ ดิลอเรนโซ แบ็คขวาทีมชาติอิตาลี ชุดแชมป์ยูโรปี 2020 สมัยที่ 2 ของทีมนาโปลี หลังจากทำผลงานได้ดีใน 2 ฤดูกาลให้หลัง กำลังพิจารณาเรื่องโอกาสการย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีนี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดมีรายงานจากสื่ออิตาลีค่ะว่า อินเตอร์มิลานกำลังมองหาแบ็คขวารายใหม่ มาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เพราะอนาคตที่ไม่แน่นอนของเดนเซลดุมฟรี และตอนนี้แสดงความสนใจดิลอเรนโซทว่าก่อนหน้านี้มีรายงานจากอิลมาติโนว่า 2 สโมสรพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่าต่างติดต่อและเปิดการเจรจากับตัวแทนของดิลอเรนโซไปแล้ว หลังจากนี้คงต้องมารอดูโอกาสเรื่องการย้ายทีมต่อไปค่ะ ทางด้านงูใหญ่อินเตอร์มิลานเร่งมือที่จะพูดคุยกับดิลอเรนโซ เพราะเขามีสัญญากับทีมนาโปลียาวไปจนถึงปี 2028 เลยทีเดียว แต่ก็มีแนวโน้มสูงค่ะที่เจ้าตัวจะอำลาทีมนาโปลีในช่วงซัมเมอร์ปีนี้ และในช่วงไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ค่ะแบ็คขวาทีมชาติอิตาลีดิลอเรนโซจะขอเข้าพบอเรลิโอ เดลาเรนติสประธานสโมสรนาโปลีเพื่อพูดคุยถึงอนาคตของตัวเองกับทีม ก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ปี 2024-2025 ค่ะ ต้องมาตามดูกันว่าสุดท้ายแล้วดิลอเรนโซจะเลือกอยู่กับทีมต่อไป หรือจะย้ายแค่ข้ามเมือง หรือข้ามประเทศไปหาความท้าทายใหม่ๆค่ะ